สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ครับ จากที่หลายๆคนทราบมานะครับ ก็คือผมเนี่ยได้ขับรถไปชนอีกแล้วนะครับ จะว่าขับรถไปชนก็ไม่ถูกนะครับ คือจะว่าอีกแล้วก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนขับรถไปชนเขา แต่รถคันข้างหลังอะมาชนตูดผมทำให้รถผมกระเด็นไปชนข้างหน้าเขานะครับ ก็ จากภาพนะครับใน Facebook เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นแล้วเนาะ ก็คือ ทั้งท้ายอะครับ หายไปเลย ก็ถือว่า เป็นความซวยจริงๆ ไม่รู้จะว่าไงดีโคตรซวยเลยคือ ไม่ได้ขับชนใครเลย แต่คนอื่นขับมาชนเนี่ยแบบ อ้าวก็เสียเงินไปหลายอยู่แหละ ก็ กรอบเลยครับ กรอบมากๆเลย ก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไงได้ ก็เอาเถอะครับ เรื่องรถชนคือผมไม่เป็นไรก็ดีแล้วแหละเนาะ ยังมานั่งอัพ vlog ได้ทุกสัปดาห์ก็ช่างเถอะครับ ไม่รู้ว่าทราบข่าวกันหรือยังนะครับ ว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้ป่วยที่หายขาดจากโรค HIV แล้วนะครับ ก็คือผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดอยู่ด้วยนะครับ ก็ผู้ป่วยคนนี้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดเนาะ เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์เม็ดเลือด ก็พอได้รับยาเคมีบำบัดปุ๊บเม็ดเลือดก็มีจำนวนน้อยลง รวมไปถึงเม็ดเลือดขาวด้วยนะครับ เมื่อเม็ดเลือดขาวมีจำนวนน้อยลงจำนวนเชื้อ HIV ในเลือดของผู้ป่วยคนนี้ก็มีน้อยลงตามไปด้วย เนื่องจากเชื้อในผู้ป่วย มีน้อยแล้วนะครับ หลังจากได้รับการทำเคมีบำบัดสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผู้ป่วยคนนี้ก็ได้รับการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ป่วยคนนี้หายจากการติดเชื้อ HIV นะครับ ก็คือผู้ป่วยคนนี้เนี่ยมีตัว receptor นะครับที่ ตัวเชื้อเนี่ยจะทำการเจาะเข้าไปสู่เซลล์นะฮะ ผิดปกติก็เชื้อ HIV ก็จะไม่สามารถเกาะเซลล์เม็ดเลือดเนี่ยได้ดีนะครับ ดังนั้น ผู้ป่วยคนนี้ก็เลยหายจาก HIV ซึ่งไอเซลล์ความผิดปกติตรงนี้นะครับ หาได้น้อยมากเลย แล้วก็อัตราการ รอการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยมัน หาได้ยากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ทางที่ดีก็ทานยาต้านเชื้อต่อไปเรื่อยๆจะดีกว่านะครับผมสำหรับผู้ป่วยทั้งหลายทั้งแหล่ที่ เผื่อว่าจะได้เข้ามาอ่านดูนะครับ เพราะ ปกติเนี่ยคนผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นะครับ สามารถใช้ชีวิตได้ร่วมกับคนทั่วไปแหละ ถ้าดูแลตัวเองได้ดีเนาะ แล้วก็ ไม่ไป มีเพศสัมพันธ์ หรือว่าไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มีดโกนร่วมกันกับ คนปกตินะครับ ก็เหมือนคนธรรมดานั่นแหละเนาะ ก็ถือว่าเป็น ความโชคดีในความโชคร้าย ไว้สัปดาห์นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ สวัสดีครับ